بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเวลาของเดือนรอมฎอนอันจำเริญ รอมฎอนอันประเสริฐ ซึ่งเรานั้นกำลังเข้าสู่ช่วงกลางของเดือนรอมฎอนนะครับก็คืออยู่ในช่วงกลางของเดือนรอมฎอนแล้ว และอีกไม่กี่วันนั้นก็ใกล้ที่จะเข้าสู่ช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า รอมฎอนนั้นกำลังจะจากเราไปนะครับมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย เอ่อก็อยากให้เรานั้นลองทบทวนนะครับตรวจสอบตัวเองดูว่าเรามี อามัลอิบาดะห์อะไรบ้างนะครับที่เราได้ ทำนะเพิ่มขึ้นมาในเดือนรอมฎอนนี้นอกเหนือจากเดือนอื่นๆ นะครับเรา อ่านกุรอานเพิ่มขึ้นไหมเราละหมาดกิยามุลเลน นะครับสภาพของเรานั้นเป็นอย่างไรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ นะสภาพของเราในเดือนรอมฎอนนี้กับสภาพของเราก่อนนะครับรอมฎอน เปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไรฉะนั้นก็อยากจะเตือน ตัวของกระผมเองนะครับแล้วก็รวมถึงพี่น้องที่รักทุกท่านนะให้ ตักตวงฉกฉวยโอกาสที่เรานั้นได้อยู่ในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ ในการ เก็บเกี่ยวคุณงามความดีทั้งหลายเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการอ่านกุรอานนะครับการละหมาดกิยามุลเลนและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวของการถือศีลอดเองนะก็ขอให้เป็นการถือศีลอดที่มีผลนะครับเป็นการถือศีลอดที่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการ นะเป็นการถือศีลอดที่จะนำพาไปสู่การตักวาหรือความยำเกรง ครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพทุกท่านครับ คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้พูดถึงว่า ความประเสริฐของการถือศีลอดนะก็เอามาจากหนังสือดาลีลุกะอิลา ริฎอรเราะห์มานฟีชะฮริรอมฎอนนะครับของเชคอาดินอัสซัยยิด นะประเด็นคือพูดถึงความประเสริฐของการถือศีลอดแล้วก็ครั้งที่แล้วนั้นก็คือพูดถึงว่านะเป็นข้อแรกเลยนะครับก็คือการถือศีลอดนั้นเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้รับการอภัยโทษและเป็นประตูไปสู่สวรรค์ นะวันนี้นะครับก็เข้ามาสู่ข้อที่สองเชคบอกว่า อัสซิยามุกัฟฟาเราะห์ นะอัสซิยามุกัฟฟาเราะห์การถือศีลอดนั้นเป็นสิ่งที่ ไถ่โทษ นะเดี๋ยวจะ มีความหมายอะไรยังไงรายละเอียดนะครับก็ เรียนเชิญติดตามรับฟังนะครับ ในหนังสือนะครับเชคบอกว่า إذا كان الصوم يشارك الصلاة والصدقة في تكفير فتنة الرجل في ماله وأهله وجاره เมื่อการถือศีลอดนะครับมีส่วนร่วมกับการละหมาดและการทำซอดาเกาะห์ ในการลบล้างความผิดที่เกิดจาก บททดสอบนะของคนคนหนึ่งที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของเขา ครอบครัวของเขาแล้วก็เพื่อนบ้านของเขา เอ่อก็คือตรงนี้นั้นมีการทดสอบนะครับในเรื่องต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วก็ ชายคนนี้หรือบุคคลคนนี้นั้นมีเขาเรียกว่าสอบไม่ผ่านก็คือมีความผิดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย การถือศีลอดก็ มาลบล้างความผิดที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องดังกล่าวร่วมกับการละหมาดและการทำซอดาเกาะห์ ซึ่งตรงนี้ก็มีหลักฐานปรากฏนะครับเช่นว่ากะมาจาอะฟีหะดีษฮุซัยฟะตะบนิลยามาน عند البخاري ومسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم นะตรงนี้ก็มีหลักฐานนะครับยืนยันซึ่ง เป็นหะดีษที่ท่านฮุซัยฟะห์อิบอัลยามาน ได้ รายงานเอาไว้นะครับในบันทึกของท่านอิหม่ามอัลบุคารีแล้วก็อิหม่ามมุสลิม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวว่า ฟิตนะตุรรจุลิฟีอะฮลิฮิวะมาลิฮิวะจาริฮิ ตุกัฟฟิรุฮัศศอลาตุวัศซิยามุวัศศอดะกะฮ์ นะฟิตนะห์ของบุคคลคนหนึ่งที่เกี่ยวกับ ครอบครัวของเขานะครับทรัพย์สินของเขาเพื่อนแล้วก็เพื่อนบ้านของเขานั้น ตุกัฟฟิรุฮัศศอลาตุวัศซิยามุวัศศอดะกะฮ์สิ่งที่จะมาลบล้างความผิดนะครับจากสิ่งดังกล่าวก็คือการละหมาด นะการถือศีลอดแล้วก็การทำซอดะกะฮ์ นะฉะนั้นสิ่งที่เชคชี้ได้ก็คือ นะจะชี้ว่าการถือศีลอดนั้นมีส่วนร่วมนะกับการละหมาดและการทำซอดะกะฮ์ใน การลบล้างความผิดที่เกิดขึ้นนะที่มันเกี่ยวกับครอบครัวทรัพย์สินและก็เพื่อนบ้าน นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับก็มีสิ่งที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับสักคร่าวๆนะคำว่าฟิตนะนะคำว่าฟิตนะแล้วอัลซอนนั้นก็คือมาจากอัลซอนเนี่ยก็คือมีความหมายว่าอัลอิมติฮานนะอัลอิมติฮานวัลอิคติบาร์ก็คือแปลว่าการทดสอบ นะบททดสอบนั่นแหละ ทีนี้ถ้าพูดถึงบททดสอบเนี่ย เราก็ มักจะนึกกันนะครับไปในทางที่ ไม่ดีหมายถึง ทดสอบนะครับในเรื่องที่ไม่ดีที่มาประสบกับเรา แต่ว่าจริงๆแล้วนั้นเรื่องเอ่อการทดสอบนั้นไม่ใช่ว่า มีแค่เรื่องที่ไม่ดีอย่างเดียวนะครับก็รวมไปถึงเรื่องที่ดีๆด้วย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้นะครับบอกวะนับลูกุมบิชชัรวัลค็อยริฟิตนะห์ และเราได้ทดสอบพวกท่านนะครับบิชชัรรีวัลค็อยรีฟิตนะห์ด้วยกับสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็คือเรื่องที่ไม่ดี วัลค็อยรีแล้วก็เรื่องที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับวะบะลานาฮุมบิลฮะซะนาติวัสซัยยิอาติละอัลละฮุมยัรญิอูน เราได้ทดสอบพวกเขาด้วยกับเรื่องที่ดีและก็เรื่องที่ไม่ดีเพื่อที่ว่าพวกเขานั้นจะได้ นะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกตินะครับเวลาพูดถึงบททดสอบแล้วเราก็จะนึกไปถึงเรื่องที่ไม่ดีต่างๆที่มาประสบกับเรา นะอย่างในปัจจุบันนี้ก็เห็นเห็นเห็นกันชัดๆเลยนะครับก็คือการ ทดสอบนะโรคระบาดเนี่ยนะโดนทดสอบนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะโควิด สิบเก้า ก็เป็นการทดสอบอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็รวมไปถึงการทดสอบในด้านอื่นๆด้วย นะครับไปด้านรวมไปถึงด้านทรัพย์สินด้วยนะครับ ก็คือว่าคนที่ มีงานทำปกติก่อนโควิดจะมานะครับมีงานทำมีเงินเดือนมีรายได้ นะครับแต่เพราะว่าพอเวลาที่โควิดมาแล้วเนี่ยบางคนอาจถูกพักงานนะอาจจะถูก ให้ออกเลยนะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนี่ก็เป็นบททดสอบ เหมือนกับที่อัลเลาะห์ตะอาลาตรัสไว้ใน ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับที่ว่าละนับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอิวะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมะรอต นะทรัพย์สินนะครับที่สูญเสียไปก็เป็นบททดสอบ นะก็การสูญเสียชีวิต นะครับก็เป็นบททดสอบเช่นเดียวกัน นะซึ่ง เมื่อวานนะครับไม่นานมานี้ก็มี ผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากโรคโควิดนะครับแล้วก็คนที่ ติดนั้นก็มีจำนวนมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับต่างๆเหล่านี้ก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรง ให้บททดสอบอันนี้นะครับผ่านพ้นไป อย่างรวดเร็วนะครับ ประเด็นนะครับสรุปตรงนี้ก็คือว่าบททดสอบนั้นส่วนใหญ่ก็คือเวลาพูดถึงบททดสอบเราก็จะนึกไปในเรื่องที่ไม่ดีที่มาประสบกับเรา นะ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องไม่ดีอย่างเดียว วัลค็อยรีเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องที่ดีด้วยยกตัวอย่างเช่นคนหนึ่ง นะอัลลอฮ์ให้ริสกีเขามากมายมีทรัพย์สินเงินทองนะครับร่ำรวย ทีนี้เมื่อครบนิศอบหรือพิกัดตามที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้แล้วเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องออกซะกาต นะนั่นแหละโดนทดสอบแล้วนะครับว่า ตกลงจะออกไหมซะกาตถ้าไม่ออกก็แสดงว่าสอบไม่ผ่าน นะถ้าออกก็คือแสดงว่าคุณสอบผ่านนะครับ หรือมีเงินครอบครองจำนวนมากนะเอาเงินไปใช้จ่ายในทางไหน นะใช้จ่าย ในสิ่งที่ฮารามหรือเปล่าไปซื้อ นะซื้อเหล้านะครับไปเล่นการพนันไปทำสิ่งต่างๆที่สิ่งต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ห้ามเอาไว้หรือเปล่า นะครับอันนั้นก็คือบททดสอบเหมือนกันไม่ใช่ว่าคนรวยนั้น นะแปลว่าไม่ได้โดนทดสอบนะครับไม่ใช่อย่างนั้น อันนั้นสรุปตรงนี้ก็คือว่า คำว่าการทดสอบหรือบททดสอบนั้นเป็นไปได้ทั้งเรื่องที่ดีนะและเรื่องที่ไม่ดี อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะชี้ตรงนี้ก็คือ ในหะดีษเนี่ยจริงๆหะดีษนี้ที่ท่านฮุซัยฟะห์อิบนุลยามานได้รายงานเอาไว้เนี่ยนะครับจริงๆยาวกว่านี้ อันนี้เขาตัดท่อนมานะ เป็น ชนิดหนึ่งนะครับของบททดสอบ นะบททดสอบเนี่ยมีสองชนิดนะครับแบบคอซอกับอามะ ซอคอซอก็คือวงแคบ นะอามะก็คือวงกว้างเรียกว่าโดนกันทั่วหน้าเลย นะตรงนี้ก็เป็นคอซอก็คือฟิตนะห์ในเรื่องของ เอ่อบททดสอบในเรื่องของครอบครัวทรัพย์สินนะครับเพื่อนบ้านนี่ก็ ไม่ได้มีกันทุกบ้านนะก็ เอ่อ นะก็คือ โดนกันแหละบางบ้านก็โดนบางบ้านก็ไม่โดนนะครับ แต่ว่าบททดสอบอีกอันนึงก็คืออามะซึ่งมีอยู่ในหะดีษนี้เหมือนกัน นะ ระบุนะครับว่าท่านอุมัรเนี่ยเป็นประตูบานหนึ่ง นะที่กั้นระหว่าง ฟิตนะห์ ใหญ่หลวงเอาไว้นะครับคือฟิตนะห์อามะ นะถ้าศึกษาประวัติศาสตร์นะครับก็จะรับทราบว่าท่านอุมัรเนี่ยหลังจากยุคท่านอุมัรเนี่ยนะไปในยุคท่านอุสมานนี่ก็เริ่มแล้วนะครับมีพวกคอวาริจนะที่ สังหารท่านอุสมาน นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีสงครามที่เกิดขึ้นก็คือบรรดามุสลิมนั้นหลั่งเลือดกันเองนะอันนั้นก็เป็นบททดสอบ อามะเป็นฟิตนะห์นะครับอามะที่เกิดขึ้น ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นฟิตนะห์คอซอนะในเรื่องอะไรฟีอะฮลิฮิวะมาลิฮิวะจาริฮิเกี่ยวกับครอบครัว นะครับครอบครัวยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็น พ่อนะครับเวลาจะให้ ของขวัญกับลูกๆเนี่ยมีลูกหลายคนใช่ไหมครับ ศาสนาก็กำหนดให้คนที่เป็นพ่อนั้นจะต้องให้โดยมีความยุติธรรม นะไม่ใช่ว่าเรานั้นให้ ของขวัญกับลูกอีกคนนึงมากกว่าอีกคนนึงด้วยความเสน่หานะครับเรารักคนนั้นมากกว่าคนนี้ก็เลยให้มากกว่าอันนี้ไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ฟิตนะห์ที่มาประสบตรงนี้เรา ทดสอบผ่านก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่เกิดไม่ผ่านสิ่งที่จะมาลบล้างก็คือ ซอลาตซิยามและก็ซอดะกอฮ์ เรื่องทรัพย์สินก็เหมือนกันเรื่องเรื่องเพื่อนบ้านก็เหมือนกันนะครับคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงจะเป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติ นะครับก็ มีบททดสอบนะมีบททดสอบเราไปด่าเขาอยู่ร่วมกันด้วยดีหรือว่าอยู่ร่วมกันแบบ นะมีความบาดหมางต่อกันนะไปด่าไปว่าเขาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดทำสิ่งที่จะมาลบล้าง นะก็คือการละหมาดการถือศีลอดแล้วก็ซอดะกอฮ์นะครับซึ่งบาปต่างๆ ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นั้นก็คือสิ่งที่จะมาลบล้างนะอามันที่ซอและที่ได้กล่าวมานั้นจะลบล้างในส่วนที่เป็นบาปเล็กๆนะครับเหมือนกับที่ ในคลิปที่แล้วในครั้งที่แล้วที่ได้พูดไปก็คือเป็นบาปเล็กๆส่วนบาปใหญ่นั้นก็คือสิ่งที่จะมา ลบล้างนั่นคือการเตาบะห์นั่นเอง ในริวายะห์อื่นนะครับ ก็มีระบุเพิ่มขึ้นมาไม่ได้จำกัดแค่สามอามานสามอามานนะการงานที่จะมาลบล้างบาปเนี่ยไม่ได้มีแค่สามก็เพิ่มอัลอัมรุบิลมะรูฟวันนะฮิอานิลมุนกัรเพิ่มขึ้นมาอีก นะ คือการสั่งใช้ให้ทำความดีและห้ามปรามกันไม่ให้กระทำความชั่วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยลบล้างนะครับบาปดังกล่าวนั้นได้ ทีนี้ท่านเชคได้พูดต่อไปนะครับบอกฟะอินนัศซิยามะกัดซุกิรกะกัฟฟาเราะตินฟีอุมูรินมุตะอัดดิดะห์ และแท้จริงการถือศีลอดนั้นได้ถูกระบุเอาไว้เหมือนเป็นกัฟฟาเราะห์นะครับเป็นค่าไถ่ นะเป็นสิ่งที่มาไถ่โทษฟีอุมูรินมุตะอัดดิดะห์ใน อีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับเชคก็ยกมานะหลายอายะห์อยู่นะวะอะติมุลฮัจญ์วัลอุมเราะตะลิลลาห์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องฮัจญ์เกี่ยวกับเรื่องอุมเราะห์เกี่ยวกับเรื่องการฆ่า นะแบบไม่ตั้งใจนะครับส่วนที่ผมอยากจะหยิบยกมาอายะหนึ่งหรือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสาบาน นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ อายะที่แปดสิบเก้านะครับพระองค์ตรัสว่าลายุอาคิซุกุมุลลอฮุบิลละฆวิฟีอัยมานิกุม อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่เอาโทษพวกท่านนะครับในการสาบาน ที่ เป็นเรื่องไร้สาระนะครับของพวกท่าน ตัวนี้คือหมายถึงคนที่สาบาน โดยที่ ไม่ได้มีความตั้งใจนะครับคือบางทีเนี่ยบางคนเขา สาบานติดปากนะวัลลอฮิวัลลอฮิฉันจะไม่อย่างนั้นอย่างนี้สาบานคือพูดออกมาโดย ด้วยความเคยชินนะครับไม่ได้มีความตั้งใจ นะอันนี้ก็ ถือว่าเป็นอะไรคำสาบานที่ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง เอ่อเสียกัฟฟาเราะห์นะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง เสียกัฟฟาเราะห์ ดังนั้นสิ่งที่อะไร หรือคำสาบานที่จะเสียกัฟฟาเราะห์ก็คืออ่านต่อมาวะลากียูอาคิดุกุมบิมาอักกัตตุมุลไอมานแต่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะเอาโทษพวกท่านในสิ่งที่พวกท่านนั้น มีความตั้งใจในการสาบานนะสาบานนั้นมีความตั้งใจจริงๆยกตัวอย่างเช่น มีคนคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจะเชือดแพะนะแล้วก็มาทำอาหารให้เรากิน นะเราก็สาบานว่าอัลลอฮ์ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าถ้าเกิดเขาทำมาให้ฉันกินเนี่ย นะ ฉันจะไม่กินเป็นอันขาด นะครับจะไม่กินเป็นอันขาด ดังนั้นตรงนี้แสดงออกให้เห็นถึงว่ามีความตั้งใจว่ายังไงก็จะไม่กินนะควบคู่ไปกับการสาบานด้วย แล้วก็ไอ้เรื่องที่สาบานก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้เขาเรียกมุมกินนะครับเป็นไปได้การกินข้าว นะ เป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่ใช่เรื่องมุสตะฮีลเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมันครบเงื่อนไขของมันนะครับ ตรงกับเงื่อนไขของมันแล้วเนี่ยเมื่อสาบานแล้วผิดคำสาบาน ก็จำเป็นที่จะต้องเสียกัฟฟาเราะห์ นะ ถามว่ากัฟฟาเราะห์นั้นมีอะไรบ้างกัฟฟาเราะห์ที่ว่าก็คือสิ่งที่จะมา ลบล้างความผิดนั่นแหละนะครับ กัฟฟาเราะห์คือ สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดเอาไว้เพื่อที่จะลบล้างบาป นะบาปนี่เป็นบาปที่ถูกเจาะจงก็คือแต่ละบาปนั้นไม่เหมือนกันมีกัฟฟาเราะห์ไม่เหมือนกัน นะบางบาปก็ มีการถือศีลอดแต่ถือศีลอดไม่เหมือนกันนะอย่างในเรื่องผิดคำสาบานนี่เดี๋ยวจะพูดถึงก็คือสามวัน นะครับในเรื่องอื่นก็ถือศีลอดสองเดือนติดต่อกันนั่นก็มี นะครับก็คือในบาปแต่ละบาปนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็กำหนด กัฟฟาเราะห์นะครับไอ้ที่มีกัฟฟาเราะห์คือกำหนด นะของใครของมันไม่ได้เกี่ยวกันแต่ว่าตรงนี้นะครับกัฟฟาเราะห์ตรงนี้คือหมายถึงในเรื่องของการผิดคำสาบาน นะฟะกัฟฟาเราะตุอิฏอามุอาชะเราะติมะซากีนมินเอาซะติมาตุฏอิมูนอะฮลีกุม นะอันที่หนึ่ง นะกัฟฟาเราะห์หรือสิ่งที่จะมาไถ่โทษนั้นมีสามประการด้วยกันนะครับให้เลือก หนึ่งในสามนี่คือเลือกทำได้ นะประการแรกก็คือให้อาหารกับคนจนนะครับสิบคนด้วยกันซึ่งเป็นอาหารที่ ระดับปานกลางคือระดับที่ใช้ กินกันรับประทานกันในครอบครัวนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่า เรารับประทานอาหารปกตินะครับกินก็มีข้าวมีเนื้อมีไก่ นะ แต่พอเวลา เสียกัฟฟาเราะห์ปุ๊บเราก็ เอาแต่ข้าวไปให้เขาอย่างเดียวนะอันนี้ไม่ใช่นะครับก็ต้องให้เหมือนกับที่เรานั้นรับประทานในครอบครัว อันนี้คือประการแรกนะครับประการที่สองคือเอากิสวะตุฮุมกิสวะนี่ก็คือการ ให้เครื่องนุ่งห่มนุ่งห่มกับคนยากคนจนนะ ให้เครื่องนุ่งห่มตรงนี้เนี่ยถามว่าแค่ไหนนะครับอุลามะก็บอกว่า เอ่อ เป็นเครื่องนุ่งห่มที่เมื่อสวมใส่แล้วนะครับทำให้การละหมาดนั้นใช้ได้ นั่นก็ถือว่า พ้นแล้วนะครับ หรืออุลามะบางท่านก็บอกว่าการให้เครื่องนุ่งห่มนี้ก็อยู่ที่อุรฟนะครับหรือ ประเพณีในแต่ละ ที่นะครับว่าให้ขนาดไหนถึงจะเรียกว่าให้เครื่องนุ่งห่ม นะขนาดไหนถึงไม่ใช่ให้เครื่องนุ่งห่มนะครับ อันนี้คือประการที่สองประการที่สามนะครับก็คือการ ปล่อยทาสนั่นเองซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ คงจะไม่มีนะครับ นั้นสรุปก็คือว่าคนที่ผิดคำสาบาน นะคนที่ผิดคำสาบานนั้น ให้ ไถ่โทษด้วยกับสามประการนี้ก็ว่าเลือกได้สามอย่างนี้คือให้อาหารหนึ่ง สอง เอ่อให้เครื่องนุ่งห่มสามก็คือไถ่ปล่อยทาสนะครับปล่อยทาส ถ้าเกิดทำสามอย่างนี้ไม่ได้ถามว่ามีไหมคนที่ไม่สามารถที่จะทำทั้งสามอย่างเลยเนี่ยอย่างหนึ่งอย่างใดจากทั้งสามเนี่ยมีไหมก็มีนะครับเช่นคนยากคนจนเพราะว่า ทั้งสามประการเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทั้งหมดเลยอาหารนะก็ต้องใช้เงินนะครับเกี่ยวกับทรัพย์สิน เอ่อกิสวะหรือการให้เครื่องนุ่งห่มนั้นก็เกี่ยวกับทรัพย์สินเช่นเดียวกันเสื้อผ้า นะ ทาสนะครับก็เกี่ยวกับทรัพย์สินเหมือนกันเพราะนั้นคนยากคนจนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เลือกนะครับทำสามประการได้ นะเพราะฉะนั้นใครที่ทำสามประการนั้นไม่ได้ก็ฟะมันลัมยะญิดฟะซิยามุซะลาซะติอายามให้ถือศีลอด นะเป็นระยะเวลาสามวันด้วยกันนะครับคนที่อะไร จะยากจนก็คือ ไม่มีเงินนะพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองและกับครอบครัว นะครับก็ให้ทำการถือศีลอดแทนหรือ ในกรณีที่มีหนี้สินนะครับมีหนี้สินพันหนึ่งแล้วก็มีเงินอยู่พันหนึ่งเนี่ย ก็ให้ เอาเงิน หนึ่งพัน นั้นไปใช้หนี้นะครับไม่ใช่เอาเงิน หนึ่งพัน นั้นไป ซื้อ อาหารนะครับมา ทำให้เป็นกัฟฟาเราะห์สำหรับเขาไม่ใช่นะครับให้เอาเงินไปใช้หนี้แล้วก็ตัวเองนั้นมา ทำการถือศีลอดสามวันเพื่อเป็นกัฟฟาเราะห์นะครับ นะอันนี้ประเด็นก็คืออะไรประเด็นก็คือว่าซิยามนั้นเป็นกัฟฟาเราะห์อันนี้แยกมาเลยนะไม่คู่ละเมื่อกี้คู่กับการละหมาดคู่กับซอดากอแต่อันนี้มาเดี่ยวๆเลย นะครับเขาพูดถึงความประเสริฐตรงนี้ก็คือว่าซิยามหรือการถือศีลอดนั้นสามารถที่จะเป็น สิ่งที่จะมาไถ่ นะโทษได้ นะ นะสรุปตรงนี้อันนี้ก็คืออะไรความประเสริฐประการหนึ่งของการถือศีลอดนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็คงขอจบไว้ด้วย นะครับเนื้อหา เพียงเท่านี้แล้วก็ในครั้งหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับจะพูดถึงว่าการถือศีลอด นั้นเป็นสิ่งที่จะมาขอชะฟาอะห์ให้กับผู้ที่ถือศีลอดนะครับก็ ขอให้ติดตาม รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์